คุณอยู่ที่ไหน สายข่าวแจ้งมาว่ามีการลักลอบฆ่าสัตว์ คุณรีบกลับมาที่สำนักงานเดี๋ยวนี้เลย นี่เป็นคำสั่ง คุณต้องรีบกลับมาพบผมเดี๋ยวนี้
ครับหัวหน้า
ผมจัดการคนของผมเรียบร้อยแล้ว
มีกัลยาณมิตรชีวิตก็ดีแบบนี้แหละ
ผอสั่งให้กลับ หัวหน้าจะเอาไงต่อครับ
ถ้ากลับตอนนี้ คุณวินไม่ปลอดภัยแน่ ไม่ต้องสนใจ ไปช่วยคุณวิน
ครับหัวหน้า
มึงมองหาใคร มึงรออะไร มึงจะให้ตำรวจมาลากคอกูไปใช่ไหม มึงวางแผนเอาคุณหนูล่อกูออกมา แล้วมึงก็มาดักสกัดจับกู มึงประมาทกูเกินไปเว้ย มึงอย่าลืมสิ ว่าตำรวจอยู่ข้างกู
นี่ ไม่ใช่ว่าเงินของแกจะซื้อตำรวจได้ทุกคนนะเว้ย มันยังมีตำรวจที่ยึดมั่นในอุดมการณ์และหน้าที่อยู่
ใครวะ ไหนอะ
คุณจะนำกำลังไปไหน
ผมได้รับรายงานมาว่ามีชนกลุ่มน้อยเคลื่อนไหวอยู่นะครับ ผมกำลังจะไปตรวจสอบ
เรื่องนั้นฉันจัดการเองตอนนี้สายรายงานว่ามีการขนยารถใหญ่ คุณกับทีมรีบนำกำลังเสริมไปที่ด่านสกัด
ผู้กำกับครับ
นี่เป็นคำสั่ง
ไหนล่ะตำรวจของมึง ตำรวจที่มีอุดมการณ์ ไหนวะ
มีคนตามมาระวัง รีบไปเร็ว ครับหัวหน้า
กูบอกมึงแล้วไง ว่าสุดท้ายมึงจะไม่เหลือใคร แต่กูนี่แหละ มีพรรคพวกเว้ย
ก็ได้เวลาสักทีวันนี้ขอลุยแหลกไม่ให้ทุกคนเลวเลวได้ใจ